ขอโทษทีนะ แค่กินไปนิดเดียวเองอะ ปล่อยฉันไปเถอะ ขอร้องละ
ใครจะ
เจ้าบ้าตายซะ
ฮะ พี่อิซึมิ
ยืนดูอยู่ตรงนั้นซะ
ขอโทษด้วยครับ
อย่าคิดมากไปเลย การที่พลังนักรบต่างโลกจะเพิ่มขึ้นมันหลังจากนี้
แต่ว่าตอนที่พี่อายุเท่าผม ผมว่าควรทำเหมือนพี่ออกจากตระกูลนาเซไปก่อนเพื่อฝึกเองครับ
ฮิโรมิ
ฮะ
พลังน่ะไม่ใช่ของที่จะได้มาง่ายๆแบบนั้นนะ
พี่อิซึมิ
แล้วก็มีงานอยากให้นายช่วยหน่อยนะ คราวนี้ตระกูลนาเซ ไม่สิ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนักรบต่างโลกทั้งหมดเลย
ฮะ
ไอ้พวกนักรบต่างโลก
孤独が頬を濡らす濡らすけど、夜明けの気配が静かに満ちて私を空へ招くよ。希望が彼方で待ってる。そうだよ、行くよ。迷いながらも君を探すたび、すれ違う意識手が触れたいね。捕まえるよしっかり求め合う心、それは夢の証。願いを受け止めるたびに惹かれてく悲しい日々はもういらない。願いを受け止めて生きる喜びにきっときっと二人目覚めるよ。
迷いながらも君を見つけたよ。
ตอนรุ่งอรุณ
ลูกครึ่งโยมุเหรอ
ชื่อว่าคันบาระอากิฮิโตะ
เนี่ยเหรอ
มีนักรบต่างโลกส่วนหนึ่งรู้จักชื่อนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะเป็นกรณีหายากเลยเชื่อกันว่าค่าตอบแทนสูง ถ้าปล่อยเอาไว้เดี๋ยวต้องเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นแน่ๆ
หมายความว่าให้ไปกำจัดเสียนะครับ
ถ้าทำได้นะ
จะทำให้ได้ครับ ถึงผมจะไม่มีพลังเท่าพี่แต่ว่าผมเองก็
ไม่ใช่
ฮะ
พี่ไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะ ลูกครึ่งโยมุนั่นมีความสามารถพิเศษอยู่ คือเป็นอมตะ มันเรียกว่าอย่างนั้น
นั่นคิดจะซ่อนตัวเหรอ
อะไรกันรู้ตัวด้วยเหรอ
เขตแดนของเธอยังอ่อนอยู่ พี่อิสมิคงรู้ตัวแล้วล่ะ แล้วเจ้าตัวที่อยู่บนไหล่เธอมันอะไรน่ะ คนตระกูลนาเซเอาโยมุมาเลี้ยงเหรอ
อะไรเล่าอย่ามาว่ายากิอิมโมะจะได้ไหม โยมุเองก็มีหลายประเภทนะ นี่พรุ่งนี้จะออกไปข้างนอกใช่ไหมอะไปเจอลูกครึ่งโยมุอะไรนั่น
แล้วจะทำไมอ่ะ
ขอไปด้วยได้ไหมอะ
เข้าใจแล้ว คิดว่าจะพูดแบบนั้นเหรอ
ทำไมเล่าไปสองคนดีกว่าไปคนเดียวอยู่แล้วนี่นาเป็นหน้าที่สำคัญไม่ใช่เหรอ
ก็จริงอยู่แต่มันก็มีความเสี่ยง จะให้น้องสาวสุดที่รักไปในที่แบบนั้นไม่ได้หรอก
น่ารำคาญ น้องสาวสุดที่รักอะไรกันเล่าพอได้ยินแบบนั้นแล้วรู้สึกขนลุกจริงๆเลย
ไม่เห็นแปลกตรงไหนทำไมถึงไม่ชอบล่ะตอนอยู่ประถมพอพี่พูดแบบนี้ยังดีใจมากเลยไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นมันตอนอยู่ประถมนี่นาตอนนี้อยู่ม.ต้นแล้วไม่อยากได้ยินที่พี่พูดแบบนั้นหรอกนะ พี่จ๋าพี่คะ พี่ชาย
ฮะ
เป็นอะไรไปน่ะพี่
อย่าเรียกพี่แบบนั้นเลยนะ
อุ๊ย
เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนวิธีเรียกเร็วพี่จ๋าน่ะได้ไหม
ขยะแขยง พี่น่าขยะแขยงที่สุด
รถกำลังเข้าชานชาลาเพื่อความปลอดภัย
ถึงอย่างนั้นก็เธออยู่ในภูเขาลึกเหมือนกันนะเนี่ย
จริงด้วยสิ
มิสกิ
เป็นไงไม่รู้ตัวเลยสินะถ้าหนูเอาจริงแล้วก็เขตแดนแค่นี้ง่ายมาก
จะตามมาด้วยทำไมอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าจะมาด้วย
จะไม่ได้ว่าตอบตกลงนะกลับไปเลย
เข้าใจแล้ว คิดว่าจะพูดแบบนี้เหรอ โห ไม่มีอะไรเลยนะ
ก็เป็นที่ที่เหมาะจะซ่อนตัวดีไม่ใช่เหรอ ฮะ
โยมุ
พอรู้สึกถึงพลังของเราเลยโผล่ออกมามั้ง รีบไปกันได้แล้ว
เฮ้ยรอกันด้วยสิ
แม่ ไม่รู้สึกแบบนี้เป็นนักรบที่ประมาทจังนะ ส่งคนแบบนี้มาได้ยังไง คุณอิซึมิ คุณไม่มาเองมันก็แย่สิครับ
เงียบจังเลยนะ
ไม่รู้สึกถึงนักรบด้วย
แต่ว่าแล้วจะทำยังไงล่ะอมตะไม่ใช่เหรอลูกครึ่งโยมุนั่นน่ะ
มันเป็นคำเปรียบเทียบมั้งเพราะว่าแข็งแกร่งคนอื่นก็เลยพูดเกินจริงน่ะ
นั่นสิดูจากในรูปแล้วไม่เห็นจะเอ้า อะไรเหรอ
ที่นั่นละ เราหาเจอแล้ว รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยว เฮ้ย นะ โอ๊ยเจ็บโอ๊ย คนเหรอ นี่มันอะไรอะ เลือด ต้องสาบ
หมอ
คันบาระอากิฮิโตะสินะ
แล้วนายเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ฮะ ฮะฮะ นั่นมัน หินโยมุ จัดการได้แล้วเหรอ
พี่คะ
มีอะไรเหรอพิสกิ
เมื่อกี้มีอะไรไม่รู้โดดไปทางนั้นนะคะแล้วก็สารและรูปแบบนั้นมันอะไรกัน
แบบนี้นี่เอง เธอรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
รอด้วยสิ
อะไรเนี่ยยังมีคนเหรอ
ซ่อนตัวไปก็ไม่มีประโยชน์
อะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นี่ฟังนะเธอน่ะกลับไปได้แล้ว
ทำไมเล่า
พลังของเธอน่ะสู้หมอนั่นไม่ได้หรอก ถ้าหมอนั่นเข้าใกล้เธอได้แล้วจะทำยังไง
ยากิอิโมะ
ฮะ
ฮะ
เตรียมใจไว้ซะ
เดี๋ยวสิอยู่ยังไงนั่นก็มนุษย์ไม่ใช่เหรอ
หลบไปก่อน โยมุรูปร่างมนุษย์มีอยู่เยอะแยะไปโดยเฉพาะผู้จะมีสติปัญญาแบบหมอนี่นะอันตราย
อ๋อ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิผมไม่ใช่โยมุสักหน่อยผมเป็นลูกครึ่งโยมุต่างหากแล้ว
แล้วมันยังไงล่ะจะลูกครึ่งหรือเต็มตัวก็เถอะ ก็เป็นโยมุอยู่ดีอ่ะ
เฮ้ย ทำไมพวกนักรบต่างโลกถึงได้พูดแบบนี้เหมือนกันหมดนะ อะไรเล่า เพราะผมเป็นลูกครึ่งโยมุเลยจะลอบกัดหรือว่าจะหลอกยังไงก็ได้อย่างนั้นเหรอ
ของมันแน่อยู่แล้วโยมุอย่างนายนะ
ก็บอกว่าอีกครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์ยังไงเล่า
นี่ นายจะไม่มากับพวกเรางั้นเหรอ
มิสกินี่เธอ
ถ้าจัดการไม่ได้ก็ให้พากลับไปด้วย สั่งไว้แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
มันก็จริงอยู่
ฮะเดี๋ยวสิ นายน่ะ
อยู่ดีๆก็มาโจมตีคนอื่นตอนที่เผลออยู่และยังมาเรียกคนอื่นว่าเป็นโยมุอีก จะให้ไปด้วยกันเนี่ยนะ ใครจะไปด้วยล่ะ
เข้าใจผิดแล้วพวกเราจะคอยคุ้มครองต่างหาก
ถ้าจะโกหกก็แสดงให้มันแนบเนียนกว่านี้หน่อยนะ โอ้ยเจ็บโอ้ย
เดี๋ยวสิ พวกเรามาจากตระกูลนาเซนะ น่าจะเคยได้ยินใช่หรือเปล่า เป็นตระกูลที่มีชื่อในหมู่นักรบเลยนะ ซึ่งเรา ยื่นข้อเสนอว่าจะให้การคุ้มครองนายน่ะ เพราะว่านายเป็นลูกครึ่งโยมุ ก็เลยโดนนักรบคนอื่นโจมตีอยู่ตลอดใช่ไหมล่ะ ถ้าอยู่ในความดูแลของพวกเรา นายก็จะปลอดภัยนะ ว่าไง ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายใช่ไหมล่ะ
จะให้ฉันเชื่อแบบนั้นเหรอ
แล้วฉัน ดูเหมือนโกหกอยู่งั้นเหรอ
เออ ตระกูลนาเซมีชื่อเสียงมากไม่ใช่หรือไง แต่พวกเธอสองคนดูยังไงก็อ่อนแอปัญญาอ่อน
เดี๋ยวสิ
ถ้าอยู่ที่นี่ต่อก็มีแต่จะถูกโจมตีอีกนะ
ก็มีทางหลบเลี่ยงแล้วก็ ถ้ามีคนที่ฆ่าผมได้ ก็คงจะดีมากเลย เยอะ อะไรเล่า
ก็บอกแล้วไงว่าจะคุ้มครองน่ะ ถึงต้องบังคับก็ตามทีเถอะ
เป็นคนของอิซึมิจริงๆด้วย ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องเลยนะคุณอิซึมิ ลูกครึ่งโยมุนั่นผมขอไปก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ยบอกให้หยุดยังไงเล่า
ถ้าอยากให้หยุดก็ตามมาดีๆซะในฐานะตระกูลนาเซฉันรับประกันความปลอดภัยให้
ขอปฏิเสธ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
เดี๋ยวก่อนสิ ไม่เห็นต้องรุนแรงแบบนี้ก็ได้
มิสกีน่ะเงียบไปเลย
เย้ยเฮ้ยเจ็บโอ้ย
ดื้อด้านจังนะ
ใครกันแน่ เย้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าทางมีสมองอยู่นี่นะ
อย่าพูดเหมือนคนอื่นเป็นลิงนะ
ไปได้แล้ว นี่หยุดนะอย่าดึงสิ
หนวกหูนะไปให้พ้นนะ
คงทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
เฮ้ย
พวกนายปัญญาอ่อนสินะ
หนวกหูนะ
ฮะ
นั่นมันอะไรกันนะ
ฮะเฮ้ย
ตัว
เป้าหมายคือหมอนี่เหรอมิสกิหนีไปก่อนเดี๋ยวพี่ล่อศัตรูให้เอง ลุกขึ้นไปได้แล้ว
อย่ามาออกคำสั่งนะ จะดีเหรอไม่ให้เธอมาด้วยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ถ้าคับขันจริงๆฉันจะตัดหัวนายก่อนแล้วค่อยไปช่วยเธอ
ก็ปล่อยแล้วไปสิ
นั่นเป็นโยมุเหรอ จริงด้วย
เดี๋ยวก่อนช่วยวิ่งให้ช้าลงหน่อยได้ไหม ว่าแต่ไม่คิดจะโจมตีกลับบ้างเหรอ
อาวุธคือผ้าพันคอนี่ไง
ให้ตายสิไม่มีประโยชน์เลย
นี่
ฮะว้า
ทางซ้าย
ทางขวา
อ๋อโธ
ยะ
่
ทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
ช่างเถอะนะรีบแก้มันเร็วเข้า
ไอ้ตายเถอะ ทำไมมันแน่นแบบนี้นะ
อะไรกันก็พอมีฝีมือไม่ใช่เหรอ ก็สมกับที่เป็นคนของอิซึมิเลยนั่นเนี่ย แต่ว่าก็ยังอ่อนหัดอยู่
ยังอีกเหรอ
รู้แล้วหน้าอีกนิดเดียว
โหให้ตายสิเฮ้ยอย่า
นี่ หงุดหงิดอะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะ
หมายถึงใครกัน
นายยังไงเล่า ตั้งแต่เมื่อกี้ ไม่สิตั้งแต่ที่มาถึงแล้ว
ฮะ วันที่หงุดหงิดมานานแล้วคือนายต่างหาก
เนี่ยแกได้แล้ว
ดีละ
พี่คะ
ฮะมิสกิ
ฟังนะเมื่อกี้มีแคปซูลหล่นมาจากบนฟ้าด้วยล่ะ
อะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่นาย
โอ้ เอาแบบนี้เหรอ
ฮะ ฮะ คันบาระ
จับตัวได้แล้วละ
คันบาระ
หนูไม่เป็นไรหรอกรีบไปเถอะ
ขอโทษนะ ฮะ นี่คันบาระได้ยินหรือเปล่านี่ ฮะฮะ
หนีไป ถึงผมจะเป็นอมตะแต่ก็ทำได้แค่นี้เท่านั้นแหละ เพราะงั้น
เฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ในที่สุดก็มานะครับ รออยู่ตั้งนานก็เลยแทงไปนิดหน่อยนะ
ได้ยินว่ามีนักรบมาที่นี่คนหนึ่ง เป็นนายจริงๆด้วยสินะ
อะไรกันถ้ารู้แล้วก็น่าจะรีบมาหน่อยสิครับ
การที่นายมาที่นี่ก็แปลว่า ในตัวของคันบาระอากิฮิโตะมีสิ่งนั้นจริงๆ
ถูกต้องแล้วล่ะครับ คุณน่ะรู้ข้อมูลแล้วคาดการณ์ว่าผมจะมาที่นี่ก็เลยให้คนอื่นไปจับคันบาระอากิฮิโตะเพื่อที่ตัวเองจะได้มาสู้กับผมหรือก็คือคุณกำลังรอเวลานี้เพื่อที่จะหยุดผมสินะ <laughs> ดีใจจังเลยครับ
เฮ้ย ทำใจดีไว้นะ
พี่คะ
มาทำไมอ่ะบอกให้รีบหนีไปไง
แต่ว่า
เฮ้ย ช่างเถอะ
ขอโทษค่ะ
นั่นมัน เขตแดน พี่อิสมิ
พี่คะ มือของเขา
ฮะ นี่น่ะเหรอ ลูกครึ่งโยมุ ยะอะเอ้ยเอ้ยอะเอ้ย อะ เฮ้ย ฮะ อะยะ ยะอะเอ้ย เฮ้ย ฮะ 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 ฮะฮะ ฮะฮะ
พี่คะ พี่คะ
นั่นน่ะเหรอ ลูกครึ่งโยมุน่ะ ดูก็รู้ไม่ใช่หรือยังไงล่ะ
คุณนี่เนาะ อายากะ
ไปเลยนะ อย่า อ้าว นี่พลังอะไรกันเนี่ย พังเขตแดนได้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
พี่คะ
มิสกิจัง
ขอร้องแล้ว
<laughs> ดูท่าทางลูกครึ่งโยมุนั่นกับเลือดต้องสาบจะเกี่ยวข้องกันอย่างลึกซึ้งนะ คุณอิซึมิ ครั้งหน้าเนี่ยเจอกันในฐานะคนของตระกูลนาเซกับคนขององค์กรนะครับ อย่าเมินกันนะครับ
นี่ ฮะ
เลือดต้องสาบเลย
ค่ะ ตอนเก็บมาหนูได้ยินคำพูดเข้ามาในหัว ถ้าหากคนที่ชื่อว่าอากิฮิโตะถูกโจมตีหรือว่าตกอยู่ในอันตราย ให้ฉันเลือดนั่นนะคะ
เลือดต้องสาบ เหมือนจะเคยได้ยินมาก่อนเลยนะ
นักรบไม่ใช่หรือไงล่ะตระกูลที่มีสายเลือดต้องสาบนะ
เข้าใจแล้วสินะ ถ้ามายุ่งกับผมอีก จะเจอแต่เรื่องที่เลวร้าย รีบๆกลับไปได้แล้ว
ก็นั่นนะสิ ในฐานะคนตระกูลนาเซเจ้าคงปล่อยให้นายอยู่ตามลำพังไม่ได้แล้ว
คิดจะพาผมไปจริงๆเหรอ
โยมุก็มีอยู่หลายประเภทเหรอ
อะไรเหรอ
เปล่า ถึงยังไงนายก็ต้องไปกับพวกเรา
นายบ้าหรือเปล่าเนี่ย
บอกไว้ก่อนเลยนะ ครั้งต่อไปไม่พลาดหรอก ฉันจะแข็งแกร่งกว่าพี่อิซึมิ จนสร้างเขตแดนสมบูรณ์ ที่จะปกป้องให้ได้เลยคอยดู
งั้นผมจะพูดไว้ด้วยนะ ถ้านายมีพลังนั่นเมื่อไหร่ ช่วยฆ่าผมที ผมนะเบื่อเต็มทีแล้ว ที่เป็นอมตะ
เข้าใจแล้ว สัญญาก็ได้ แต่ว่าฉันยังไม่มีพลังในตอนนี้ พักครบจนกว่าจะถึงตอนนั้นนะ
คิดว่าผมจะจับมืองั้นเหรอ
ไม่หรอกเหรอ
ทำอะไรของนายเนี่ย
รู้สึกจะอุ่นกว่าที่คิดอีกนะ
เฮ้ยขยะแขยงที่สุดเลย
ทำไมต้องหนีด้วยเล่า
นี่นายผิดปกติเหรอ
พี่จ๋า ไม่สิ พี่คะนักขยะแขยง
ขออีกครั้ง
ขออีกครั้งอะไรของนายบ้าหรือเปล่าเนี่ยโรคจิตโรคจิตที่สุดเลย
เอา
静寂を切り裂くよ訪れたのは必然としての開口僕らのために。
後悔を嘆く目に映る君はそうをとって美しく咲いた。誰かの生命に溶ける花ねえ、君にも見えるだろうきっと。重ねた過ち塗り替えよう。何度でもいざ繰り返してくスタートライン。過去とは違う明日を二人だけの希望を描くスタートライン。 I never say goodbye いつだってそうさ。
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉันชื่อนาเซอิซึมิค่ะ
นาเซ ตระกูลนาเซ
ค่ะ เพราะมีเรื่องอยากจะบอกคุณ ก็เลยโทรมานะคะ